สวัสดีครับ พบกับบันเทิงรายวันครับ ไม่ต้องรอแถลง ปู่ไพวงษ์เฉลยเอง ความสัมพันธ์ สงกรานต์ แมท เลิกไม่เลิก ก่อนหน้านี้มีข่าวเม้าท์ออกมาอีกแล้วว่า สงกรานต์ย่องควงสาวมอม้าคนใหม่ ไปกินน้ำเต้าหู้ แต่ไร้แววแฟนสาว แมทภีรนีย์ งานนี้เดากันทั้งวงการ ล่าสุดวันที่ 20 เมษายน รายการ APOP Today ได้ต่อสายตรงไปหาคุณปู่ไพวงษ์และได้คำตอบว่า แมทเพิ่งมา เพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เอง มันก็มาปกติ มันก็งอนกันไปงอนกันมา ปู่มีหน้าที่รักเอ็นดูลูกหลานทุกคน มันทะเลาะกันก็บอกให้ดีกัน งอนกันก็บอกให้เลิกงอน ผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไรก็งอนกันไปงอนกันมา ปู่อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้แล้ว มันมีอะไรก็เตือนๆ โตๆกันแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กเล็กๆ โตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ